ครับผมชื่ออาร์มนะครับกิติชัยอิทธิไกรสกุลครับปัจจุบันนะครับประกอบธุรกิจส่วนตัวครับแล้วก็เวลาว่างจะเป็นบล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็รีวิวคาเฟ่ด้วยครับ เสาร์อาทิตย์นะครับก็ชอบไปคาเฟ่ครับไปถึง ห้าถึงหก ร้านเลยครับเรียกว่าคลั่งคาเฟ่เลยก็ว่าได้ครับผมเวลาไปนะครับผมก็จะชอบ snap ร้านเอาไว้นะครับเพื่อจะเอาไปลงเพจครับจุดสำคัญเลยนะครับที่อาร์มชอบไปคาเฟ่นั่นก็คือรสชาติของกาแฟนั่นเองครับยิ่งไปหลายๆที่นะครับก็จะมีรสชาติกาแฟที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นครับผมถ้าสมมติว่าร้านไหนมีตกแต่งสวยๆนะครับก็จะเก็บไอเดียนี้เอาไว้นะครับเพื่อจะเอาไปตกแต่งที่บ้านตัวเองด้วยครับผม เอาเป็นว่าตามอาร์มมาดีกว่าครับแล้วคุณจะรู้นะครับว่าทำไมอาร์มถึงหลงรักบ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านซีรีส์ใหม่ครับของโครงการเทนดี้ทาราบางใหญ่ชื่อแบบบ้านแพนซี่ครับพื้นที่ใช้สอยกว้างถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตารางเมตรขนาดสามห้องนอนสามห้องน้ำสองที่จอดรถบนพื้นที่ดินตั้งแต่ ห้าสิบสองถึงหกสิบแปด ตารางวาครับการตกแต่งเนี่ยเรียกได้ว่าว้าวจริงๆนะครับผมเพราะว่าที่นี่นะครับตกแต่งแบบคาเฟ่แบบว่าโดนใจอาร์มจริงๆก็คือใช้สีแบบเข้มนะครับแต่ไม่รู้สึกอึดอัดเลยสักนิดครับเพราะว่าที่นี่นะครับจะใช้เพดานนะครับที่สูงนะครับแล้วก็กระจกนะครับที่บานใหญ่ที่สามารถทำให้แสงแล้วก็ลมเนี่ยของธรรมชาติสามารถเข้ามาได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมส่วนในห้องรับแขกนะครับโอโถงขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้สามารถจัดปาร์ตี้ไม่ว่าจะสิบคนสิบห้าคนเนี่ยสบายๆเลยครับผมและตรงนี้นะครับก็เป็นมุมโปรดของอาร์มอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมุมคาเฟ่นั่นเองตอนเช้านะครับก็จะมาทำกาแฟกินตรงนี้นะครับผมส่วนวันไหนนะครับที่ผมไม่ได้ไปคาเฟ่นะครับก็สามารถทำกาแฟได้ที่นี่เลยครับอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เอาไว้เปลี่ยนบรรยากาศในการดื่มกาแฟของอาร์มนั่นเองนะครับก็ทำให้แบบว่า relax จิบกาแฟไปชมสวนไปก็เปลี่ยนบรรยากาศได้อีกแบบหนึ่งครับแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่ามีความกว้างนะครับแล้วก็แยกออกเป็นสัดส่วนอย่างเรียบร้อยเลยนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับก็มีลานซักล้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับเราไปต่อข้างบนกันเลยครับ เอาละครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บริเวณชั้นสองนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าชานพักบันไดนั่นเองเราสามารถ decorate ด้านหลังนะครับให้เป็นชั้นวางของสะสมสวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับ และโซนต่อไปนะครับก็คือโถงบันไดนะครับผมจะสังเกตได้ว่ามีความกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผมอย่างอาร์มเนี่ยก็ทำห้องนี้นะครับเป็นห้องทำงานนะครับแล้วก็บริเวณชั้นสองนี้นะครับก็ยังมีห้องนอนอีกสองห้องนะครับแล้วก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องด้วยครับ เราไปดู master bedroom กันดีกว่านะครับ เอาละครับผมณตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ Master Bedroom นะครับณตรงนี้นะครับเราสามารถทำเป็น Walk-in Closet ได้นะครับแล้วก็ภายในห้องนะครับยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับทำให้สะดวกสบายมากๆเลยในห้องนี้นะครับสังเกตได้ไหมครับว่ามีความกว้างขวางมากเลยเราสามารถวางเตียงใหญ่ๆได้แบบสบายๆมากๆมีกระจกบานใหญ่นะครับสามารถเห็นวิวได้แบบรอบทิศทางเลยก็ว่าได้นะครับและตรงนี้นะครับผมเป็นมุมพิเศษอีกมุมหนึ่งนะครับที่อาร์มชอบมากๆเลยชื่อว่าเป็นมุม Bay Window นั่นเองเวลาก่อนออกไปทำงานก็ชอบมาดื่มกาแฟตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะชาร์จพลังเพื่อจะออกไปทำงานครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมอาร์มถึงตกหลุมรักบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นะครับให้ความรู้สึก relax มากจริงๆยิ่งกว่านั้นนะครับในโครงการ Trendy Tara บางใหญ่นะครับยังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ไว้ให้ผ่อนคลายมีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่มีสระว่ายน้ำและมีฟิตเนสอีกด้วยนะครับทำเลก็ดีมากอยู่ในซอยวัดลาดปลาดุกนี้เองมีรถไฟฟ้าสีม่วงรองรับหรือจะเดินทางด้วยรถส่วนตัวก็ง่ายมากๆครับนอกจากนั้นในซอยยังมี Max Value Big C Lotus เรียกว่าสะดวกสบายจริงๆครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถทักแชทมาได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามที่พี่เซลล์ก็ได้นะครับเดี๋ยวอาร์มจะขึ้นเบอร์ไว้ข้างล่างนี้นะครับผมมาเป็นครอบครัว Tararom กับอาร์มนะครับ